สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้พบกันอีกแล้วนะครับ ในรายการรู้รอบตอบโจทย์ปุ๋ยยานะครับ นะครับสำหรับท่านที่ปลูก ลำไยทุเรียนไม้ผลต่างๆนะครับ เห็นไหมฮะ แล้วก็ลูกของท่านไม่ใหญ่เลยนะครับ ลูกของท่านไม่ใหญ่นะครับ ขายก็อาจจะไม่ได้ราคานะครับนะครับ ทุเรียนนะครับลองกองลำไยไม้ผลมะม่วงนะครับ มังคุด ผลไม้ทุกอย่างนะครับ ถ้าท่านต้องการให้ ปัญหาเกี่ยวกับลูก ลูกของไอ้ลูกหรือว่าผลผลิตของท่านเนี่ย มีขนาดเล็กเนี่ยท่านต้องการให้ปัญหาเนี่ยหมดไปนะครับ แนะนำเลยนะครับตัวนี้นะครับ นี่คือ Jumbo เอ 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 นะครับตัวนี้นะครับ Jumbo เอ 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 นะครับตัวนี้ขนาดหนึ่งกิโลนะครับ ราคาหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นนะครับ อันนี้ก็สามารถที่จะ ผสมน้ำได้หกร้อยถึง หนึ่งพัน ลิตรนะครับ ก็คือเนี่ยแบ่งใส่เลยครับสาม หนึ่งถังสองร้อยลิตรท่านก็แบ่งใส่ไปเลยนะครับสามส่วนนะครับตัวนี้นะฮะ Jumbo เอ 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 นะครับ หลังจากนั้นประมาณอยู่ห้าวันถึงเจ็ดวันนะครับ ผลผลิตของท่านก็จะเห็นเลยครับว่ามีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ Jumbo เอ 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 นะครับ อย่าลืมนะครับ ปัญหาผลผลิตของท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลองกองลำไยไม้ผลผลไม้ต่างๆนะครับ ลูกไม่ใหญ่นะครับ แนะนำเลยครับตัวนี้นะครับ Jumbo เอ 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 นะครับตัวนี้นะครับ ขายดีมากๆเลยนะครับรับประกันเลยนะครับตัวนี้ ครับ ขอบคุณครับ